ที่เลยผ่านดินแดนที่แสนไกลแค่เพียงได้เธอใกล้ก็ถึงจุดหมายที่เราตามหาแค่มองไปบนฟ้าเธอเห็นบ้างไหมมีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้นที่ตรงนั้นแค่มองไปบนฟ้าเธอเห็นบ้างไหมมีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้นจึงจุดหมายที่ไกลแสนไกลจบค่ำคืนเดียวดายที่เคยนิรันดร์สิ้นสุดการเดินทางเพียงมีกันและกันแค่ขอมีเธออยู่แค่ขอมีเราจับมือกันที่ปลายขอบฟ้าคำถามที่ยังค้างคาคำตอบที่ไร้เหตุผลบางคำถามก็ไม่ต้องการคำตอบแต่เพียงคำลาเท่านั้น Baby, when you look up in the sky, can you see the sunlight in midnight? I believe that we can get so high, we can fly to the sky. Baby, when you look up in the sky, can you see the sunlight in midnight? I believe that we can get so high, we can fly to the sky. แค่มองไปบนฟ้าเธอเห็นไหมมีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้นที่ตรงนั้นแค่มองไปบนฟ้าเธอเห็นไหมมีดวงอาทิตย์เที่ยงคืนที่รอเราอยู่ตรงนั้นที่จุดหมายที่ไกลแสนไกลจบค่ำคืนเดียวดายที่เคยนิรันดร์สิ้นสุดการเดินทางเพียงมีกันและกันแค่ขอมีเธออยู่แค่ขอมีเราจับมือกันที่ปลายขอบฟ้าที่ปลายขอบ
ขอเสียงปรบมื นะครับให้กับคุณบอยสมภพด้วยนะฮะและนี่ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนครับผม
ครับผมถามคุณบอยก่อนเลยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเกียรติให้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับเรื่องนี้ฮะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่พี่แอนดี้ให้โอกาสเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับร่วมงานกับพี่แอนดี้ครับผม
ครับ อ่า เอาละฮะแล้วเห็นบอกว่าวันนี้มี เอ็ม วี มาให้ดูด้วย
ครับผม
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับโดยคุณบอยสมภพขอเสียงปรบมือให้คุณบอยด้วยครับ